เออได้นานนะวันนี้
ชาร์จเต็มที่
ลองดูแล้วยิงลูกนี้เอาให้ตรงก่อนน้องดอมเซฟ ขวางมาพี่บางรักก็ต้องเปิดทัดกลับหลังมาก่อนนะ มันแน่นซะเหลือเกิน เอ้าพี่ตุ้งยืนลอยยิงซ้ายโอ้เซฟโอ้โห เสียจังหวะนิดนึงแต่ยังไถไม่ได้เอาแล้วจะเป็นบอลสวนแล้วลึกเลยพี่รุธพี่รุธเทินเทินแล้ว ไม่ยิงโอ้โหไม่ยิงนะพี่บอลยิงยังติดแล้วยิงตามผ่านโอเค ว่าแล้วฮะ สวยแล้วยังไงย้อนกลับมายังไม่ได้เอา มาที่พี่ผี หนีมา หนีมา หนีมายิงเรียบร้อย ข้างในพี่ผีเชื่อม ไงไงไงพี่น็อตเบิ้ลสวยฮะพี่บอลมาแล้วเฮ้ยนี่มันปีกธรรมชาติหรือเปล่าเนี่ย
ปีกไก่
จับ ยิง
โอ้
ไม่ตรงกรอบมา จะตั้งป้อม พี่บอล พี่รุธ เอาถึงพี่บอลเฉยเลย แล้วยิงโอ้โห จิตใจโหดเหี้ยมมากครับลูกนี้ แต่เลือกให้พี่รุธมีพี่นรุธวิ่งประคอง
ชื่อนรุตเหมือนกัน
พี่นรุธจับบอลได้และพี่พี่รุธอยู่ใกล้ๆฝากกันให้พี่รุธพี่นรุธก็ขยับแล้วแล้วหมุนถึงพี่ผียิงลูกนี้เรียบร้อย
ร้อย
สาม
สองปะสองศูนย์ปะ
สองหรือสาม เอ้ย โหขึ้นมาเต็มหัวโอ้ยมงออกมาน้องดอมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ ไปไม่ได้ฮะ ลองทิ้งมาลูกนี้ไม่ตรง หมดเวลา
สองศูนย์ปะ
คู่ต่อไป ที่แปดหกนะเตะต่อฮะเจอกับพี่